ไม่อะไร โอ้400 400จ้า400สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยกับเฮียหนึ่งล้มโต๊ะนะวันนี้ เราจะมาอยู่เว็บของคาฟ่า88นะวันนี้ เราจะพาไปดูโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนี่โปรโมชั่น โปร 50% นะครับ นี่โปร 50 รับ100นี่โปรฝากติดต่อกัน นี่โปรฝากทั้งวันนี่โปรคืนยอดเสีย เราจะเล่นเกมกันพาไปเล่นเกม ค่าย SlotXO นะวันนี้ เกมนี้กันดีกว่าอาบังอาบัง อาบังพารวย ที่เป็นเท่าไหร่ดี เป็น20 บาทแล้วกัน เฮ้ย ทีเดียวเข้าฟรีเกมเลย นี่อะไรวะเนี่ย ทีเดียวเข้าฟรีเกมเฉย งงเลยอาบัง ปัดทีเดียวเข้าฟรีเกมเฉยอาบัง ของจริงจัด เข้าเกมแต่เกลือว่ะ ไม่ปัดทีเดียวเข้าฟรีเกมเฉย งงเลย เฉย ทีเดียวเข้าฟรีเกมเฉย auto ไป auto play auto play อาบังพารวย อาบังพารวย บังพารวยอาบังพารวย อาบังพารวย อาบังอาบัง เอ๊ะได้อยู่ บังอาบังอาบัง ตืด ตืด เรือมาเรือมาครับพี่เกมหน่อยเรือ เรือพาเข้าพี่เกมหน่อยเรือ อบังอบังอบัง ฟรีเกมฟรีเกม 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 อบังมาเรียบังอบังอบัง ฟรีเกมใช่ป่ะพี่อบัง มันโจรสลัดหรือชื่ออบังอะโจรสลัดนี่หว่า เดี๋ยวทำไมโจรสลัดหน้าตาเป็นอย่างงี้วะ ทำไมโจรสลัดมันหน้าตาแบบนี้ ฟรีเกมฟรีเกม ฟรีเกมมาหรือเปล่า ฟรีเกมมาหรือเปล่า ฟรีเกมฟรีเกม ฟรีเกมฟรีเกมอบังพาขึ้นเรืออบัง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 พาขึ้นเรือจังหวะนี้อบังอบังอบัง ฟรีเกมหนึ่งรอบพี่อบัง ฟรีเกมหนึ่งรอบสิ ฟรีเกมสักหนึ่งรอบสิ ฟรีเกม ฟรีเกมฟรีเกม ที่เราบางแจกอยู่แล้วนี่ไม่เงียบเลยเนี่ย อะไรของอาบังวันนี้อาบัง ฮะอาบังอาบัง อาบังอาบัง ฟรีเกมหน่อยอาบังฟรีเกมหน่อย ฟรีเกมหน่อยฟรีเกมหน่อย เพื่ออะไร อ๋อ400 400จ้า400มาใหม่สิมาใหม่สิ มาใหม่สิอาบังเนี่ย พาขึ้นเรือหน่อยดิ เอ้ยเอาเข้าไปคันเดียวเนี่ยมาสามคันดี สามคัน เรือสามคัน เรือมาสามคัน เรือมาสามคัน อุ้ย คันเดียวไม่ได้เยอะ มาสามคันมา มามามา มาสิมามาสิมา มาสิมา เรือมาเรือ เรือมาเรือ เรือมา อุ้ยมาแล้วกว่าจะมาได้ มาแล้วมาแล้วเรือของพี่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เฮ้ยเรือทองเหรอ ฟรีในฟรีไป ฟรีในฟรีไป ได้ฟรีในฟรีฮัลโหล โอ้ได้น้อยจัดเนี่ย280น้อยจัด เฮ้ยติดต่อกันเลย มีเกมติดต่อกันเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ฟรีเกมติดกัน ขอตัวแพง เอาเรือดิเรือสัก3,000ไปดิ เรือมา โอ้ได้น้อยว่ะ ได้น้อยจัด ได้น้อยจัดน้อยจัด น้อยจัด จะรอดหรือจะร่วงเนี่ย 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 สิจะมาไหมจะมาไหม จะมาไหม จะมาไหมมาไหม มาหน่อยดิแตกหนักกันหนึ่งทีดิ แตกหนักกันหนึ่งทีดิ เฮ้ยมาเฉย เฮ้ย free spin มาเฉย free spin มาเฉย มา free spin สักรอบนึง ขอแพงๆหน่อยสิ ขอตัวแพงหน่อย ขอตัวแพงหน่อย โอ้ได้น้อยจัดแค่310ได้น้อยจัด ได้น้อยจัดน้อยจัด น้อยจัดน้อยจัด ไม่แตกแตกน้อยเกินไปเราต้องพอแล้ววะ ถึง2,000เราคงต้องพอละ โอเคเราก็พอแค่นี้ว่ะเพราะมันแตกน้อยมาแตกก็จริงครับแต่มันแตกน้อยนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ